ดีครับพี่น้อง วันนี้มาดูพี่ชาญสายลุยนะ โอ้ยตกตกตก อ่าเมื่อกี้ขึ้นไปนั่งบนแมคโครมานะครับ โอ้โหไม่ไหว ว่าจะถ่ายนะครับ แต่ว่า พี่พี่ชาญสายลุยนะ <laughs> ถ่ายไม่ทัน เวียนหัวครับ จ้องกล้องไม่ได้เลย ก็เลยลงมาถ่ายดีกว่านะครับ ใกล้เวลาเลิกงานแล้วนะ ตอนนี้สี่โมงสี่โมงครึ่งแล้ว โอ้ยดูครับ โอ้ย นู่นนะ เป็นงานตีป่านะ ตีป่าเลน จะทำเอ่อเป็น ถนนเลี่ยงเมืองนะครับ ถนนเลี่ยงเมืองเข้าเมืองตราด มาดูงานไว้นะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหเสียวเลยนะ มาดูงานไว้ครับว่ารถเราจะมาลงได้ไหม แต่ดูจากสภาพแล้วให้พี่ชาญลุยคนเดียวดีกว่านะ <laughs> ไม่ไม่กล้าเสี่ยงนะนี่ มาดูสายบูครับวันนี้ มาดูสายบูดีกว่า โอ้ยลึกนะครับเนี่ย เห็นเป็นป่าอย่างนี้ลึกมากนะ เอามือจิ้มลงเนี่ยวืบหายไปเลย ที่พี่แกยังเดินได้เพราะว่ามันเป็นต้นไม้ครับเนี่ย ต้นไม้แบบนี้แกหักหักหักมา ทับถนนนะครับ เป็นถนนตรงนี้แล้วก็เดินข้ามไปข้ามมาเดิน เดินไปเดินมานะ โอ้ย โน่นไปแล้วฮะ เนี่ยครับ ผมก็ยืนขอนเอานะ ยืนขอนเอาแล้วก็จะหาทางไปหาแกเนี่ย เดี๋ยวแกจะค่อยๆตักแล้วก็ถอยมาหาเรานะ สามารถยืนถ่ายตรงนี้ได้นะ โอ้โห มันน่ามีปลานะครับ ผมก็ตั้งใจว่าจะมาถ่ายปลา แต่ยังไม่เจอตัวนะ ยังไม่เจอตัว ปลากับปลาไหลผมว่ามีเยอะ ถ้าตักถูกที่นี่ได้ตัวแน่นอนนะ แหม โอ้โห อันนี้หลักเขตนะครับเนี่ย หลักเขตโน่นโน่นโน่น จะมีหัวเสาสีชมพูมัดถุงอยู่ตรงนู้นนะ ข้างตูดแมคโครโน่น ตัวนี้นะครับ เจ้าโกเบ ตัว Generation สิบ นะครับ ไม่รู้ผมออกเสียงถูกหรือเปล่านะ เป็นตัว ออปชั่นเต็มนะฮะ มีไฟท้ายด้วย แต่ว่าไฟท้ายน่าจะเสียนะ นี่ ไฟท้ายน่าจะเสีย พร้อมกับหัวเก๋งติดสติกเกอร์ลายนะฮะ เฮียบิ๊กชมบุญนะฮะ รถแมคโครเฮียบิ๊ก ควบคุม control โดย เฮียชาญนะครับ หรือว่าพี่ชาญสายบู๊นะฮะ บู๊ไม่บู๊ให้ดูเอานะฮะ ไม่บู๊จริงไม่กล้าทำนะนี่ โอ้โห ไม้ดีดเป็นดีดนะ โอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะถ่ายต่อช็อตๆต่อไปนะฮะ ฝากติดตามชมไปเรื่อยๆนะครับ อยากชมช็อตไหนคอมเมนต์ไว้เลยนะฮะ ยังมีให้ถ่ายกันชมอีกเยอะนะฮะ นู่นนะฮะ ต้องตีไปอีกไกลนะ ระยะทางทั้งหมด แปด กิโลครับ แปด กิโลนี่ไม่ใช่ใกล้ๆนะ เดี๋ยวผมจะแพลนกล้องมาฝั่งนี้นะครับ นู่นยาวเข้าไปเมืองตราดตรงนู้นเลยนะ เป็นถนนเข้าไปนู่นเลย สภาพนะครับก็จะเหมือนเหมือนกันหมดเลยนะครับ เป็นป่าเป็น ผมไม่รู้เขาเรียกป่าไม้อะไรนะฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ยต้นนั้นเนี่ย เนี่ย นี่นี่นี่ที่เป็นป่าอย่างนี้ทั้งหมดเลยนะฮะเนี่ย ยังไม่เจอของแปลกนะครับ ตั้งแต่ผมมายังไม่เจอของแปลก เจอแต่ปลาช่อนนะ โอเคครับผม